สวัสดีพี่ๆทุกท่านจ้าสอง สาม สี่บารมีบอนบอนสีที่สวยมาแล้วจ้าค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายจ้ามาจากพี่ๆหลังฝนหยุดหลังฝนตกหนักจัดไปเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนี่ครับพี่น้ำอ่าน้ำรอระบายจ้ะน้ำรอระบายเนาะน้ำท่วม <laughs> อันนี้ยุบแล้วนะพี่นี่นี่ยุบแล้วนะนี่ท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะท่วมขึ้นมาถึงนี่เลยอันนี้น้ำยุบแล้วเข้าเข้าสวนบอนได้แล้วจ้ะ ตกหนักเลยตกหนักเลยช่วงนี้น่าจะพายุเข้านะพี่เนาะพายุเข้าตกทุกวันเดี๋ยวกลางวันเช้ากลางวันเย็น ก่อนนอนก็ตกอ่ะต้นนี้ให้ดูจะพี่อันนี้เป็นต้น ต้นแม่พันธุ์แม่พันธุ์รอผ่าจ้ะพี่มณีสาแสงเนาะมณีสาแสง นี่ต้นแม่พันธุ์ รอผ่าเอาออกมาไว้ด้านนอกเตรียมจะผ่าออกพรรษานี้ออกพรรษานี้จ้ะพี่สิ้นเดือนนี้เนาะออกพรรษา เดี๋ยวได้จัดใครรอติดตามเบบีรอเลยนะจ๊ะอันนี้เดี๋ยวจะผ่าแล้ว นี่ มา กลับมาที่ของเราตอนนี้ก็ลุยน้ำกันไปครับพี่เย็นเย็นเย็นดีเย็นดี <laughs> อ่ะตอนนี้ เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมจ้ะพี่เพชรบ้านปทุมป้ายสวยๆป้ายแจ่มๆกระถาง ห้าจุดห้า จ้ะเพชรบ้านปทุม สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทนี่ป้ายสวยๆป้ายแจ่มๆ ฟอร์มฟูๆกันเลยจ้ะพี่ฟอร์มฟูๆกระถาง เอ่อ ห้าจุดห้า กันเลยนี่ เพชรบ้านปทุมสองร้อยบาทจ้ะ สวยๆกันทุกต้นเลยสวยๆกันทุกต้นเลย นี่ เพชรบ้านปทุมเลือกได้เลยนะจ๊ะเลือกได้เลยพี่หรือหรือจะให้อ่าหรือจะให้ผมหรือให้น้องก้อยเลือกก็ได้นะจ๊ะพี่ สวยๆไม่ผิดหวังจากเพชรบ้านปทุมสองร้อยบาทด้านนี้ดารานพรัตน์ป้ายลึก ป้ายแจ่มป้ายสวยสุดใจสี่ร้อยห้าสิบจะมีกระถางหกนิ้ว ดารานพรัตน์ ป้ายลึกจริงๆป้ายลึกป้ายสวยป้ายแจ่มจริงๆกระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้วดารานพรัตน์นี่ คือตอนนี้มีฝนหยุดปุ๊บนี่แดดออกปั๊บนะทันทีเหมือนแบบมีสวิตช์สั่งการไปเลย <laughs> จากฟ้ามืดท้องฟ้าไปน้ำนี่มีตกปุ๊บมีแดดมาปั๊บเลยผมก็รีบฟ้าเลยกลัวตกซ้ำอีกเนาะนะ มาถ่ายบอนสีสวยๆให้พี่ๆได้ชมกันจ้ะวันหยุด แบบนี้เนาะอ่า ต้นละสี่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะดารานพรัตน์ทุกต้นเลยจ้ะพี่กระถางหกนิ้วนี่ ป้ายลึกๆป้ายสวยๆเลือกยากให้เลือกให้ได้จ้ะพี่คัด แต่สวยๆไปให้อยู่แล้ว นี่ ดารานพรัตน์กระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้วมีด้านนู้นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมวนไปผมวนไป ถัดมาด้านนี้บอนกาบด่างแดงหน่อยจ้ะพี่ลิ้นมังกรไฟนี่แดงๆเดี๋ยวโตขึ้นยิ่งแดงยิ่งจัดยิ่งกว่านี้จ้ะ ขอบใบเขียวกัดแดงสวยๆลิ้นมังกรไฟสองร้อยห้าสิบจ้ะ กระถาง ห้าจุดห้า กระถาง ห้าจุดห้า ลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สวยเดี๋ยวเริ่มกัดแดงเข้มมาสวยๆเข้มมาเรื่อยๆพี่ไม้ชอบแดดจ้ะบอนกับ ด่างอ่ากัดแดงต้นนี้นะพี่ ผมก็อยากลองเอาไปเลี้ยงนอกตู้ดูนะถ้าจะสีจัดจ้านเพราะว่าวิมานดินที่ผมเอาไป ไว้นอกตู้พี่โอ้โหผมบอกเลยว่าด่างเข้มปัดเข้มกับบอนเนี่ยเข้มกว่าในตู้นะผมว่าไม้บางบางบางต้นนี่ อ่าชอบนอกตู้นะพี่ชอบแบบชอบแดดจัดแสงจัดอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้ลิ้นมังกรไฟนะจ๊ะ ต้นละสองร้อยห้าสิบทุกต้นเลยจ้ะพี่ต้นละสองร้อยห้าสิบทุกต้นเลยลิ้นมังกรไฟ ลิ้นมังกรไฟ ด้านนี้เป็นอ่าลูกไม้แยกหน่อเป็นใบไผ่ดำแดงจ้ะพี่ออกดำอมน้ำตาลนะแล้วก็มีความแบบว่า อ่า ด่างๆนะพี่ด่างแดงนี่นะด่างแดงนะ แต่ต้นแม่เขาโตอ่าด่างเข้มสวยมากนะจ๊ะพี่พี่ด่างเข้มสวยมากเนี่ยเห็นไหม พื้นใบออกดำด่างแดง แดงอมน้ำตาลแบบนี้สามร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้แยกหน่อใบไผ่ใบไผ่ดำแดงดำแดง ดำน้ำตาลอมแดงมีแข้งด้วยนะจ๊ะพี่พี่มีแข้งด้วยนะนี่นะเอ๊มีแข้งด้วยเด้อใบไผ่มีแข้งเอาซิ ที่ไหนเหมือนล่ะที่ไหนเหมือนไม่มี <laughs> เป็นไง ใบไผ่มีแข้งใบไผ่มีแข้งต้นละสามร้อยบาทจ้ะเป็นไม้แยกหน่อนะจ๊ะไม้แยกหน่อ เป็นลูกไม้ลูกไม้ใบไผ่แยกหน่อ นี่สามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วลูกไม้ใบไผ่มีแข้งพี่ พี่ลองไปถามเพื่อนๆพี่ๆที่เลี้ยงบอนดูเออมีใบไผ่มีแข้งเปล่าผมว่าหายากนะหายาก ส่วนมากใบไผ่มันจะเป็นใบไผ่เฉยๆนะอันนี้มีแข้งด้วยมีแข้งด้วย สวยต้นละสามร้อยจ้ะใบไผ่ มีแข้ง อ่า ด้านนี้เก้าทับเก้าทับเก้าทับไม้แยกหน่อจ้ะอันนี้กระถางอ่าหกนิ้วหกนิ้ว เก้าทับแยกหน่อเก้าทับแยกหน่อ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่พี่สองร้อยห้าสิบไม้หน่อ เก้าทับหน้าสวย ฟอร์มกระถางหก ด่างเจียมๆเลยสองร้อยห้าสิบเก้าทับไม้แยกหน่อสวยๆจ้า มีอันนี้ลูกไม้ อีกหน้าหนึ่งเป็นลูกไม้อันนี้เป็นใบหอกจ้ะพี่ใบหอกลูกไม้ใบหอกแยกหน่อด่างสวยๆแบบนี้นะจ๊ะนี่ลูกไม้ใบหอก ใบน้ำตาล ด่างแดงอ่าชมพูอมแดงแบบนี้นะจ๊ะพี่พื้นใบน้ำตาลเนาะพื้นใบน้ำตาลเป็นลูกไม้เป็นใบหอกใบหอกกระถาง หกนิ้วไม้แยกหน่อสวยๆจ้ะสี่ร้อยบาทจ้ะ ต้นละสี่ร้อยลูกไม้ใบหอกแยกหน่อ นี่ใบหอกแยกหน่อ ด่างแบบนี้นะจ๊ะไม่มีนี่นะ อึ๊บนี่ ด่างแบบนี้เลยด่างนี่พื้นใบน้ำตาลพื้นใบน้ำตาล ด่างแดงอมชมพูแดงแดงเลือดหมูแบบนี้นะจ๊ะพี่สวยๆต้นละสี่ร้อยจากกระถางหกนิ้วลูกไม้ใบหอก แยกหน่อนี่พื้นใบน้ำตาล ด่าง แดงเลือดหมูแดงชมพูอมเลือดหมูนี่ ต้นละสี่ร้อยนะจ๊ะพี่หน่อละสี่ร้อยสวยๆกระถางหก อ่ะถัดมาด้านนี้เป็น อันนี้ก็มีอ๋อมีมีเพชรบ้านปทุมนี้เลยเพชรบ้านปทุมสองร้อยจ้ะพี่ เพชรบานปทุมเพชรบานปทุมนี่ฟอร์มสวยๆกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว สองร้อยบาท ป้ายสวยๆเพชรบ้านปทุม เจ้าปอแก้วหน้าหวานน้ำตาลเรียกพี่นี่จ้ะหน้าด่างปลาคาร์ฟเต้าปลาคาร์ฟในตำนานเจ้าปอแก้วสวยอมตะจ้ะพี่พี่ เจ้าปอแก้วไปหน่อเด้อมายักหน่อมายักหน่อเจ้าปอ สามร้อยบาทจ้ะเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วสวยๆนี่ มีหน่อนี้หน่อที่หนึ่งจ้ะพี่แล้วก็นี่หน่อที่สอง นี่ก็สวยเช่นกันนี่เปิดมาแจ่มว้าวเลยใบใหม่มาแล้วด้วย ใบใหม่มาแล้วกระถางหกนิ้วนะจ๊ะเจ้าปอแก้วหกนิ้วมาแยกหน่อ สามร้อยบาทอันนี้หน่อที่สองแล้วก็ตัวนี้ หน่อที่สามจ้ะนี่ชมพูแป่นมาเลยใบใหม่ ชมพูแป่น นี่น่าจะใบนี้จ้ะพี่ใบนี้ยังพุ่งไม่สุด เจ้าปอแก้วหน้าหวาน อ๋อมีตรงนี้สองต้นเหรอลูกไม้ไอ้ลูกไม้ใบหอกจ้ะพี่ลูกไม้ใบหอกนี่เห็นไหมเขาจะด่างแบบนี้จ้ะพี่เนี่ย พื้นใบน้ำตาล พื้นใบน้ำตาลด่างชมพูอมแดงเข้มๆลูกไม้ใบหอกแยกหน่อสี่ร้อยจ้ะสี่ร้อย กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ด้านนี้มณีจันทร์มณีจันทร์ มณีจันทร์ไม้ หน่อเช่นกันสวยๆมณีจันทร์กัดเม็ดสีมาแล้วจ้ะพี่ด่างสวยๆเลย ด่างสวยๆฟอร์มกระถาง ห้าจุดห้า มณีจันทร์สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบมณีจันทร์นี่เม็ดสีสวยๆพี่ไม้หน่อ ด่างแจ่มๆเม็ดสีมาแล้วสองร้อยห้าสิบมณีจันทร์มณีจันทร์ ไปครับพี่ลุยน้ำล็อกนี้กันต่อ <laughs> อ่าด้านนี้ เขาเรียกว่าเป็นไม้เมืองเหนือนะพี่เพราะว่าชื่อไปทางเหนือนะชื่อว่าอ่าเจ้าเวียงพิง เจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงทางเหนือไหมทางเหนือเนาะน่าจะทางเหนือน่ะก็อู้กับอี้กับอั้นกับเจ้า นะ โอ้กเมืองเขาไม่อู้กับเมืองเจ้าเวียงพิงจ้ะพี่เป็นไม้อ่าด่างปลาคาร์ฟเหมือนตระกูลนะครับพวกเจ้าปอพี่ด่างปลาคาร์ฟแบบแบบเจ้าปอแบบเจ้าปอประมาณนี้อันนี้แต่อันนี้เป็นไม้ใหม่ อันนี้เป็นไม้ใหม่ชื่อว่าเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงนี่เห็นไหมพี่เปิดด่างมาแล้ว เปิดด่างลายปลาคาร์ฟมาแล้วจ้ะเปิดด่างลายปลาคาร์ฟมาแล้วกระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้ว เจ้าเวียงพิงสามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทแล้วก็ต้นนี้เห็นไหมเนี่ยใบใหม่ครับพี่ใบตรงกลางเลยเปิดด่างปลาคาร์ฟมาแล้วนี่ สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันเจ้าเวียงพิงสวยๆเปิดหน้ามาแล้วจ้ะเปิดหน้ามาแล้วเรียบร้อยไม่เปิดหน้าก็มีนะจ๊ะพี่ไม่เปิดหน้าคือไม่ปลูกรอดูก่อนอยู่ในกระถาง อ่าสองอะไรน่ะเราจะได้ความแล้วคือไม่เปิดไม่เปิดหน้าแบบมาแบบนี้จ้ะ เอออันนี้เปิดหน้ามาแล้วครับจับไปสวยจำแจ่มเจ้าเวียงพิงกระถาง อ่าหกนิ้วสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทชื่อออกทางเหนือทางเหนือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าทับนะจ๊ะเก้าทับไม้หน่อจะพี่ไม้หน่อ สองร้อยห้าสิบจ้ะเก้าทับ กระถางหกนิ้ว ไม้แยกหน่อ ด่างสวยๆนี่ แล้วก็ต้นนี้นี่ก็แจ่มเหลืองอันนี้ด่างเหลืองมีหลอดใหม่ก็เหลืองออกมาเลย หลอดใหม่ก็ด่างสวยเหลืองแจ่มมาเลย อ่า ด้านนี้เป็นทับทิมทองทับทิมทองเปิดเหลืองทองสวยแจ่มๆมาแล้วกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วทับทิมทองสองร้อยห้าสิบจ้ะ สองร้อยห้าสิบทับทิมทองทับทิมทอง ใบใหม่ใบนี้จะพี่ใบเหลือง ใบเหลืองทองใบนี้เลยทับทิมทองสองร้อยห้าสิบแล้วก็ต้นนี้ใบใหม่ก็เปิดเหลืองทองเช่นกันจ้ะทับทิมทอง สองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้วจ้ะ นี่ทับทิมทองทับทิมทอง อันนี้ก็เป็นดาราดาราอีกฟากฝั่งหนึ่งจ้ะพี่ดาราสี่ร้อยห้าสิบกระถาง หกนิ้วจ้ะดารานพรัตน์ นี่ป้ายสวยลึกๆนะจ๊ะกระถางหก ชอบต้นไหนก็แคปต้นนั้นนะจ๊ะพี่ชอบต้นไหนแคปต้นนั้นเนาะ ได้ไม้ตรงปกสวยตรงปกของแท้ไม่มีสอบแน่นอนจ้า นี่สี่ร้อยห้าสิบดารานพรัตน์หกนิ้วฟูฟลู ด้านนี้ด้านนี้เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้กัน อ่ะลุยน้ำกันไป ลุยน้ำกันไป อันนี้อันนี้คืออะไรเห็นวางไว้ข้างนอกไม่เก็บเข้าตู้ อ่ะ อันนี้ก่อน สีเลือกงามสีเลือกงาม สีเลือกงามกระถางหกนิ้วจะพี่ป้ายเหลืองสวยจำๆเม็ดสีมาแล้วจ้ะเม็ดสีมาแล้วสีเลือกงามเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาท ป้ายเหลืองสวยจำๆเม็ดสีเริ่มมาแล้วจ้ะฟอร์มกระถาง เอ่อ ห้าจุดห้า นิ้วบ้างหกนิ้วบ้างแล้วแต่จะจับใส่ใช่ไหมเจอต้นไหนจับใส่เจอกระถางไหนจับใส่แบบนั้นฟอร์มแต่ไม้ฟอร์มเดียวกันไม้ฟอร์มเดียวกัน ห้าจุดห้า นิ้วบ้างหกนิ้วบ้างเนาะ สีเลิกงามสีเลิกงาม เจ็ดร้อยบาทจ้ะ สีเลิกงามสวยแจ่มๆฟอร์มใหญ่นะพี่ฟอร์มใหญ่นะอ่ะเทียบจากฝ่ามือนี่เห็นไหม ต้นโตต้นโต เม็ดสีเริ่มมาแล้ว เม็ดสีเริ่มมาสีเลิกงามเจ็ดร้อยบาทด้านนี้สีกาญจนาภิเษกเจนสองป้ายชมพูสวยแจ่มขอบทองจ้าสี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้ว กระถางหกสีกาญจนาภิเษกหน้าหวานๆแบบนี้นะจ๊ะ หน้าหวานๆ ศรีกาญจนาภิเษก เจนสองเจนหนึ่งจะเป็นแบบหน้า ดำๆอมน้ำตาลแบบว่ามันจะทึบๆหน่อยนะพี่เนาะอันนี้เป็นเจนสองที่ผ่าออกมาแล้วเป็นพื้นใบเขียว ป้ายชมพูด่างชมพูตัดกันแจ่มๆจ้ะพี่ขอบใบสะโพกทองขอบใบทองศรีกาญจนาภิเษก เจนสองสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ห้าสิบอ่า อันนี้ก็เป็นโชคใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรเอ่ย อ๋อเพชรพลอยการเพชรพลอยการยังใหญ่เลยยังใหญ่เลย เพชรพลอยการยังใหญ่เลย ใหญ่ไปไหมสงสารคนแพ็คเลยน่าจะต้องไม้ผ่าแล้วใหญ่ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากใหญ่มาก อ่ะ ซับพูนผลจ้ะพี่ซับพูนผล ซับพูนผลซับพูนผล นี่ อันนี้จะออกหน้าออกเขียวเขียวขาวชมพู ซับพูนผล สามร้อยห้าสิบจ้ะ สามร้อยห้าสิบ หน้าเขียวชมพูเขียวชมพู มันจะมีอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าออก เอ่อน้ำตาลอมเอ่อน้ำไอ้ดำอมน้ำตาลเนาะด่างแดงนะพี่หน้าเข้มๆอันนี้ออกหน้า เขียว เขียวขาวชมพูซับพูนผลสามร้อยห้าสิบจ้ะสามร้อยห้าสิบนี่ใบล่าสุดจ้ะพี่ใบล่าสุดอันนี้ ซับพูนผล อันนู้นอะไรเนี่ยหวานหวานเดี๋ยวนะอยู่ข้างหลังหวานเจี๊ยบเลยรัชโลธรโอเค ว่าอะไรหวานหวานรัชโลธรรัชโลธร รัชโลธรด่างสวยรัชโลธรสามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วจ้ะพี่พี่หน้าหวานเจี๊ยบต้นนี้แนะนำเลี้ยงในตู้อบหรือจ้ะพี่พี่เลี้ยงนอกตู้น่าจะ อ่าใบเสียแนะนำเอ่อสำหรับพี่ๆที่มีตู้อบแล้วต้นนี้นะพี่รัชโลธรนะแนะนำที่มีตู้อบหรือมีกระโจมมีอะไรพวกนี้ครับพี่ นี่ สามร้อยบาทจากรัชโลธรสวยหวาน เจ้าสาวกระถางห้าจ้ะพี่เจ้าสาวต้นที่โดนเทต้นสุดท้ายของสวนต้นที่โดนเทยังไม่ไปยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สามร้อยห้าสิบจ้ะพี่เจ้าสาวใครจะรับน้องไปดูแลนะจ๊ะต้นสุดท้ายของสวนแล้ว เจ้าสาวโดนเทตั้งแต่นู้นรอบนู้นไปสองสามอาทิตย์แล้วปะเนาะ นี่ฟอร์มใหญ่ๆเจ้าสาวสามร้อยห้าสิบ อันนี้คือป้ายตัดกันแจ่มมากนะจ๊ะพี่ เห็นไหม ป้ายชมพูตัดพื้นใบแจ่มมากฟอร์มนี้ลงกระถางสิบได้สบายสบายใหญ่มากแล้ว กระถางห้านี่คือเรียกไปเลย สามร้อยห้าสิบจ้ะเจ้าสาวป้ายสวย ต้นนี้นะจ๊ะนี่ ด้านนี้เป็นเอ่อ อันนี้น้ำเมืองนนท์ใหญ่มาก มีหน่อมาแล้วพี่เนี่ย ให้ดู <laughs> หน่อน้องหน่อน้องหน่อน้องเป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะจ๊ะพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงใบอ่ะนี่นะพี่พี่ดูมือผม นี่เป็นไง มองไม่เห็นจ้าใบใบใหญ่กับฝ่ามือใบใหญ่กับฝ่ามือต้นใหญ่กระถางหกนิ้วจ้ะพร้อมหน่อไปเลย พร้อมหน่อณ เมืองนนท์หน้าแผงพร้อมหน่อ อ่า สี่ร้อยบาทแล้วกันจ้ะพี่พี่สี่ร้อยบาทเนาะณเมืองนนท์ใบใหญ่เบลเลอร์เทอร์เลย พร้อมหน่อสำหรับใครที่อยากไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่เนาะสี่ร้อยบาทณเมืองนนท์อันนี้ออกหน้าเหลืองทองแล้วนะจ๊ะนี่ใบใหม่ล่าสุด เปิดหน้าเหลืองทองสวยมาแล้วจ้านี่ เมืองนนท์หน้าแผงพร้อมหน่อสี่ร้อยกระถางหกนิ้ว คุ้มจัดผมบอกเลยคุ้มจัดอ่ะหลวงตาก็หน่อยหลวงตาโอ้ใบใหม่เปิดมาฮาร์ฟครึ่งแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียวนี่ใบใหม่ล่าสุดจ้ะพี่ หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองนี่ดูใบร่างให้ดูใบล่างก่อน ด่างดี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  หลวงตาเมืองสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะสี่ร้อยห้าสิบกระถาง อ่าห้านิ้วกระถางห้านิ้วนี่ใบล่างๆด่างดีด่างดี หลวงตาเมืองแดงปัด เขียวแดงตะกันจำแจม ใบล่าสุดใบที่ผมจับเลยใบฮับครึ่งใบนี้เลยจ้ะใบล่าสุด หลวงตาเมืองสี่ร้อยห้าสิบ ฟอร์มใหญ่ๆจ้ะฟอร์มใหญ่ๆด่าง สวยๆฟอร์มใหญ่ด่างสวยๆอ่า ถัดมาก็ต้นนี้อ่า วังพิกุลวังพิกุลจ้ะพี่วังพิกุลสามร้อยบาทไม้ใหม่นี่เปิดด่างมาแล้วแจ่มแจ่มผมบอกเลยว่าเดี๋ยว อันนี้คือยังไม่เต็มฟอร์มถ้าเต็มฟอร์มสวยเข้มมากใครอยากดูต้นแม่ทักหาน้องก้อยจะพี่โทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดมีรูปแม่ตอนผ่าตอนนี้จอไม่รู้อยู่ไหน <laughs> น่าจะยุบ ก็มีมีถ่ายรูปไว้ตอนก่อนผ่าจ้ะพี่ต้นแม่สวยมากสวยจริงวังพิกุลไม้ใหม่ นี่ ทักดูแม่ก็ได้จ้ะทักดูแม่ก็ได้สวยจริงจ้ะพี่นี่เห็นไหมเปิดด่างกันแบบนี้สวยจริงสวยจริงสวยกว่านี้สวยกว่านี้ต้องบอกเลยว่าสวยกว่านี้เดี๋ยวดูรูปแม่ก่อนวังพิกุลสามร้อยบาทจากกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วจ้า อันนี้สาวนครชัยศรีหน้าชมพูไซส์ ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ ต้นนี้เป็นไม้หน่อนะจ๊ะกระถาง อ่าห้านิ้วกระถางห้านิ้วสาวนคร ชัยศรีสาวนครชัยศรีต้นนี้ นี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดจ้ะพี่ เปิดด่างชมพูทอง สามร้อยห้าสิบ กระถางห้าจ้ะสาวนครชัยศรีสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สาวนครสาวนครไม้หน่อสามร้อยห้าสิบด้านนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อใบหอก ด่างม่วงจ้ะพี่พี่ลูกไม้แยกหน่อใบหอกด่างม่วงนี่ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ เห็นไหมแดดก็แดดก็จัดจ้านซะเหลือเกิน นี่ สะท้อนแสงไหมพี่ เป็นลูกไม้ใบหอกด่างม่วงเป็นไม้แยกหน่อนะจ๊ะเป็นลูกไม้ผ่านแยกหน่อกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ใบหอก ด่างสวยๆแบบนี้ ใบหอกใบไผ่พี่ทำยากยากเลยจริงๆ <laughs> ทำยากเพราะใบไม้ให้หัวน้อยทำทำจำนวนน้อยได้จำนวนน้อยอันนี้ก็คือ ปาดเลี้ยงแบบกว่าจะได้ฟอร์มใหญ่แล้วก็แยกหน่อเอานะพี่เนาะเพราะว่าหัวให้น้อยมาก ก็เลยแบบเลี้ยงเอาเอาหน่อดีกว่า เพราะว่าพวกไม้ใบหอกใบไผ่เขาจะให้เขาจะให้หัวเป็นไหลครับพี่คือดิ่งดิ่งยาวลงไปใช่ไหมประมาณนิ้วก้อยเองปาดมาก็ได้ไม่กี่ชิ้นจ้ะพี่ นี่ผมเลยแยกดอเอาต้นละสี่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะลูกไม้ใบหอกด่างม่วงด่างม่วงสวยๆแบบนี้จ้ะพี่พี่ด่างม่วงสวยๆแบบนี้ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสองสามสี่บารมีบอนสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีอัปเดตสาวน้องก้อยรับสายนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า